สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้แม่ค้าขายอาหารตามสั่งเด้อครับผม ราดข้าวคนละจานเลยเด้อครับเด้อแม่ค้า
จ้า
ของผมเอาไข่ดาวเด้อครับ ใส่ไข่ดาวพร้อม เอาผัดหน่อไม้ดอง ใส่ไข่ดาวเด้อราดข้าว อ่ะ ไข่ดาวบ่ต้องสุกเด้อครับของผม
กินไข่ดิบโลดบ่จ้า
กินไข่ดิบบ่ครับ นั่นแกะบ่ออกจ่อยบัด <laughs> ไข่ดาว ของเจ้าเอาไข่หยัง
ไข่ดาว ไข่ดาวคือกัน
สวัสดีพี่น้องทุกคนครับผม มื้อนี้เฮ็ดอาหารจานเดียวครับผม อ่ะ ลองขายอาหารตามสั่งเบิ่ง สิทันอยากทันกินบ่ มาเบิ่งกันครับผม ทอดไข่ดาวผ่านบ่แม่ค้า
พ่อเอาบ่สุกแม่นบ่
เอาบ่สุกครับ
เอาพ่อเฮิมๆอยู่เนาะ
เอาพอเป็นยางบักตูม อ่ะ
ส่ำนี้ก็ได้แล้ว
ฝนตกหมดมื้อครับผม ฝนตกทั้งวันเลยวันนี้ เดี๋ยวก็ลงมาอีก พอดีมีหน่อไม้ส้ม ก็เลยสิกิน เอ่อ อาหารจานเดียวพี่น้อง กินคนละจาน ราดข้าวไปเลย ฝนตกไม่ได้เข้าไปในบ้านเลย นี่นี่ก็ไม่ได้เข้าเข้าไปในบ้านย่าเลย ทางเละ เฮ็ดกับข้าวกินกัน ตำพริกแห้งกับกระเทียม ถ้าร้านค้าเขาเจ้าก็ใส่พริกสดนะครับ แต่ว่าร้านเราใส่เป็นพริกแห้งมันจั่งหอม ป๊าด คือใส่หมูจั่งซี้ก็เจ๊งนั่นแหล้ว ฮะ คือใส่หมูหลายแท้ มันสิบ่เจ๊งบ่เฒ่า
จั่งอิ่ม
ป๊าด จานละจักบาทครับเนี่ย
ยี่สิบบาท
จานละยี่สิบ ก๋วยเตี๋ยวขายถ้วยละสิบบาท อาหารตามสั่งบวกไข่ดาวจานละยี่สิบพี่น้อง
บวกไข่ดาวยี่สิบห้าจ้ะ
ยี่สิบห้าบาทบ่ โอ้ ตาหน่อย ท่าน ท่านได้กินอาหารตามสั่งจานละยี่สิบบาทอยู่เด้ ทันอยู่นะครับ แต่ก่อนตาหน่อยเป็น เด็กพระโขนงครับผม หลังโรงหนังลอนดอน ซุมื้อบ่มีโรงหนังแล้วครับผม แต่ก่อนนี่พระโขนงนี่มีโรงหนังหลายโรงมากๆเลย สมัยตาหน่อยไป เอ่อ อยู่กับ เอ่อ พี่ชาย หลังจากจบป หกแล้วก็ไปเรียนอยู่กรุงเทพพี่น้อง อ่ะ ปาด ผัดเยอะจังเลย หน่อไม้ หน่อ หน่อไม้ดองเราต้มแล้วนะครับ หน่อไม้ดองแซ่บแซ่บ ออกมาจาก อ่า บ้านป้า ป้าจุลี่
ใครสนใจสั่งอะไรไหมจ๊ะ
ผู้ใดอยากได้หน่อไม้ส้มก็สามารถสั่งได้เด้อ ทำเอง ไม่ใช่ทำเอง ป้าทำ เติมน้ำเปล่าลงไปครับผม นี่ หน่อไม้ส้ม มื้อนั้นแค่ว่าผัด อุ้ย อย่างแซ่บ มื้อนี้ก็เลย เอ้า เฮาไหน ไหนไหนเฮาก็เข้าไปในบ้านบ่ได้ เฮ็ดกับข้าว มีหน่อไม้ส้มผัดหน่อไม้ส้มกินอีกกันนะว่าซั่น อืม เบื้องหลัง เอาแนวบังไฟเด้อพี่น้อง เอาโต๊ะมาบังไฟ บังแก๊ส ลมมันแห้ง นั่นน่ะ ขนาดบังเลยนี่ ป้าจานแม่ค้าแหม ขาดทุนขาดทุนจั่งซี้ เมืองจาน จานใหญ่แท้
จานละดี
โอ้ ตึเฮ็ดเป็นแท้ล่ะ จัดจานนะครับ มีมะแตงไหม
ไม่มีจ้ะ
โอ้โห มะแตงก็ไม่มี
นี่ของแม่ค้าแม่ค้ากินเยอะหน่อย
สองจาน ไข่ดาว อือหือ ทำพริกน้ำปลาไหม ไม่ทำหรอกเนาะ
บ่ค่ะ กินไผกินมันโลด
กินไปกินมันโลด ทำไปหยอกกันไปนะครับ
ผงนัว
ผงนัวโมโนโซเดียม แล้วก็ คือรสดีจอกับบ่ออก มันแข็งโตบ่ รสดี อืม ผู้ใดสนใจอยากสิมากินอาหารตามสั่งฝีมือ แม่ค้าแพรวากะ หลังจากโควิด ซาพู้นเด้อ จังมาเล่นนำกัน ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่ผงนัว อยากกินเมนูใดสามารถสั่งได้ รีเฟรชเข้ามาได้ครับผม นอกจากกบกับเขียดที่แพรวาบ่เฮ็ดครับผม นอกนั้นเฮ็ดได้หมดครับ ถ้ามีงูสิงมาฝากแพรวา แพรวาแฮ่งมักเด้อครับผม <laughs> แต่ว่าอย่าเอามาใกล้ตาหน่อยเด้อครับ ตาหน่อยย้านครับ โอ้ ใส่ใบกะเพราหนักๆเลยครับ หอมไปแปดบ้านเก้าบ้านนะครับผม ผัดหน่อไม้ส้ม ราดข้าวซะแม่แม่ เบิ่ง ว้าว เป็นไง ราดหนักๆเลยครับผม เอาให้เต็มอิ่มครับ ร้านเฮา โอ้
คือของตาหนอ
สวดพูนจานเลย สวดพูนจานเลยนะครับ มากินข้าวด้วยกันครับผม หอมมากๆ
สวัสดีจ้าพี่น้องมากินข้าวนำกันจ้ะมื้อนี้เพชรได้อาหารตามสั่ง ผัด กะเพราหน่อไม้ดอง ใส่หมูสับ
สวัสดีครับ สวัสดีงามๆ
มามาจ้าพี่น้อง
มา
มากินข้าวนำกันจ้ะ
สวัสดีหยังเลยจังสิ โอ้ย บ่ถนัด มาพี่น้อง แซ่บๆนำกันพวกน่ะ แม่ค้าให้หลายคัก กินข้าวท่ามกลางบรรยากาศสายฝนร้านอาหารบ่ทันเรียบร้อยฝนก็อาจสิสาดมาเนี่ย อืม เรามีน้ำซุป เรามีน้ำซุปพริกน้ำปลา
นี่น้ำฝน
โอ้ข้ามเขา
แซ่บพี่น้อง
เอา
นี่นี่นอนจ้ะ เพิ่นกินข้าวของเพิ่นแต่เช้าๆ เหลือตอนเที่ยง คิดเมนูให้เพิ่นก่อน ใช่ปะ
จ้า ให้หลายคัก แม่ค้าบ่คือซื้อซื้อ เส้นได้บ่
เห็นได้อยู่มื้อแลงมาจ่าย
ขายถือความเส้นได้ความ มื้อแลงจ่ายให้ดอก ทบต้นทบดอกนะ
<laughs> บักเผา
เด้อ เอาอยู่บ่ ก็เรียนไปจั่งซั้นนะพี่น้อง แต่ไหนเป็นคนเป็นคนมักหยอก
บ่เบื่อเด้เนาะ
หยอกบางเที่ยบ่อยากให้แค่ว่าซีเรียสกับชีวิตมากมาย แค่ว่าสิเป็นคน เป็นคนซีเรียสกับชีวิตนิดนึง ต้องเฮ็ดให้ดี อันไหนที่เพิ่นตั้งใจแล้วเพิ่นต้องเฮ็ดให้ดี ขาดทุนช่างมัน ขอแต่ได้รับคำชม คอนเซปต์ของแพรวา
โอ้ยเผ็ดคือกันเนาะเนี่ย
เนาะ คือกินเร็วแท้
ปู
หือต่อข่อย เอาช่องฟิตไว้แล้ว มุก มุกเป็นบ่ แค่ว่ากินตัวบ่เป็น บ่รู้จักของแซ่บคนป่าคนดงไหนวะ
ว่ามันเป็นอีดี
ฮะ
เพราะว่ามันเป็นอีเลีย
บ่อีเลียเด้อ ข้าวกินจะนอนไม่สม แกงตัวใส่นอนไม่สมไหม จะหน่อยละเว้ย จะหน่อยก็เพิ่งกินเท่าแรกคือกัน แซ่บคัก ถามยามมื้อเช้าว่าเอ้า แซ่บบ่เฮ้ยต่อว่า ข้อยกินจะนอนไม่สมเลยล่ะว่าซั่นเถาะ เอ้า หมกบ่ หมกใส่ผักอีตูใส่ไข่ ใส่ใบตองไหมเฮ้ย เฮ็ดให้พี่ให้น้องมึง
ลองเบิ่ง
อืม ดังไฟได้ก่อน ก็ดังได้อยู่หรอกวะ กินบ่หมดนั่นละให้หลายหลาย ฝนตก บรรยากาศน่าต้มเป็ด
เอาผลไม้มากินเนี่ยพ่อ
ลูกสาวเจ้ากินบ่หมด
โอ้ยเผ็ด หน่อไม้มันร้อนเนาะ มันเผ็ดมันร้อน กิโลละห้าสิบบาทพี่น้องหวานหวาน
ติ
อืม
ถูกอะ
อืม
ลูกข่อยมักมัก
มันหวาน
อืม มันบ่มีเม็ดนะ ดอกมันก็บ่อันนั้นยำกินจักป๊อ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 ก นี่นี่มัก
เพื่อสิซื้อมาล้างแล้วก็ใส่กระปุกใส่ตู้เย็นไว้เพิ่น แล้วเพิ่นก็สิมักกินกล้วย แต่บักหุ่งนี่เพิ่นบ่กินเด้พี่น้องบักหุ่งสุกอะ
กินอยู่กินน่ะ มันหวานโพดบ่
เพิ่นบ่มัก แนวเพิ่นมักคือแก้วมังกร
อืมแก้วมังกร กับบักขามขั่ว นะ บักขามขั่วเพิ่นมักมัก ปลาลั่น
เจ้าคือเขาไปงานเนี่ย เหี่ยวว่า
อิหยัง
หนทางบ่เละบ่
ขี้มูก <laughs> ไปเอาผ้ามาเช็ด
ลุกบ่ได้อะ
เอาเดี๋ยวไปเอาให้ <laughs> ไม่ติดอยู่น้ำเจ้าบ่ เดี๋ยว กินจนขี้มูกออก
<laughs> เบิดแล้วบ่
กินจนขี้มูกเฮีย ปานนิดหน่อย <laughs> ขี้มูกกาด คิดว่าทำไมเป็นนิดหน่อยเนาะ ตั้งแต่ เว้าความเก่าความหลัง
เอาข่อยถามเจ้า
อืม
เจ้าคือเข้าบ้านได้
ข้อยก็บูไปแล้วข้อย ข้อยมาสิย้าน
สมพอตอนบ้าน อันนั้นเจ้าหลุดเบิดละ
เบรกเหมือน ให้หลายโพด เออเล่าเรื่อง สมัยเป็นเด็กน้อย
ยำค่อยๆ
ซื้อไอติมน้ำรถ รถเอ่อ นั่นเนาะไอติมแท่งไหมมีตัวตัดอหย่างไหม <coughs> จำชื่อ หมอบ่ได้วะ ไปเล่นอยู่ ศาลากลางบ้าน เล่นบักญาติเสากันน่ะ รถไอติมมามีเงินบาทเดียว สี่ห้าคนน่ะ ก็เลยซื้อไอติมแท่งหนึ่ง เปลี่ยนกันดูด
อืม
อืมเปลี่ยนกันดูด เล็กน้อยเนาะพี่น้อง กินน้ำกันไหม
เคยหยอดรถสายไหมบ่
เฮ้ย
เนาะ
บ่ บักสุดท้ายมันเป็นหวัดบัดน่ะ ฮืดฮาดฮืดฮาดรถไฟแล่นเข้าแล่นออกนะ อืมเขาลำซองแล่นเข้า
เราไปตายขี้เดียดไรท้องอิน
<laughs> บอกความจริง มึงอย่าดูดก่อนเนอะกูดูดก่อน <laughs> กูดูดก่อนกูบ่กัดดอกว่านั่น ให้ดูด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 แบ่งกันดูดนะนะ บักอันนั้นก็ ย่อยลงมา ก็ตั้งจิตตก
อืมอย่าเว้าแฮงลูกสิตื่น
ก็ตั้งจิฮอดปากอะฮืดไป เด็กน้อยมันบ่ขี้เดียดกันเนี่ยแต่ก่อนพี่น้อง โรคภัยไข้เจ็บก็บ่มีแต่ก่อน มีคือกันล่ะแต่ว่าบ่ฮู้ บ้านเมืองก็บ่ทันเจริญเนาะ เงินเหรียญบาทใหญ่ๆนั่นแหล้ว
อืม ยันสลึงข้อยก็ได้ใช้
เหรียญห้าเหรียญห้าใหญ่ๆซ้ำเพีย นะ
อืมมัดใส่เสีย
อืม
ไปไปก่อนพี่น้องฝนก็ตกเบิดมือสิละเซ็งแซะเซ็งแซะจื้น ไปไสก็บ่ได้ดอกอยู่บ้านนี่นี่อยู่บ้านนี่ละเดี๋ยวก็สิพาเขาเพราะว่าดูดฝุ่นดูดหยัง แล้วแล้ว เดี๋ยวสิพาเพิ่นนอนเล่นในบ้าน ไปก่อนจ้ะ เฮ็ดเวียกก็บ่พอได้เฮ็ดดอกจ้ะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้ะ